สวัสดีครับ คุณผู้ชมคุณอยู่กับผมศราวุธ ชัยดีกับ YouTube Channel HR Comm Arts มาอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับบำนาญชราภาพประกันสังคมมาเปรียบเทียบกับการออมเงินนะครับ คราวที่แล้วเนี่ยผมทำคลิปเกี่ยวกับการออมเองนะครับ ออมเองก็คือเก็บเงินเองไม่ได้เอาไปทำอะไรนะครับ จะต้องเก็บเท่าไหร่จึงจะทำให้ตัวเอง มีเงินใช้เปรียบเสมือนว่ารับบำนาญเท่ากันกับของประกันสังคมเลยสำหรับคนที่ไม่ได้มีประกันสังคม อยากจะลองทำนะครับ ก็กลับไปดูคลิปคราวที่แล้วได้ว่าต้องออมเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะดูคลิปนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมีการดึงตัวอย่างจากคราวที่แล้วมา1ตัวอย่างนะครับ ก็คือเป็นตัวอย่างที่2เนี่ยนะครับ ตัวอย่างที่2ของคราวที่แล้วเนี่ยนะครับ เวลาที่เขารับบำนาญนะครับ รวมเบ็ดเสร็จแล้วทั้งชีวิตเนี่ยเขารับบำนาญอยู่ที่ 756,000 บาทนะครับ ก็เลยเป็นโจทย์สำหรับคนที่อยากจะมีเงินไว้ใช้เดือนละ 3,000 บาททุกเดือนโดยที่ไม่ต้องทำงาน เป็นเวลา 21 ปีเนี่ยจะต้องมีเงินออม เก็บเอาไว้ทั้งหมดเท่าไหร่ก็จะเป็นยอดนี้นะครับ คราวนี้ในคลิปนี้เปลี่ยนโจทย์นิดนึงนะครับ เปลี่ยนจากการที่ถามว่าจะต้องออมเดือนละเท่าไหร่ เปลี่ยนมาเป็นกำหนดเงินออมให้เลยครับ ให้ออมเดือนเท่านี้ แต่ว่าให้ไปหาแหล่งเงินออม ที่ให้เปอร์เซ็นต์ที่สามารถจะตอบสนองความต้องการได้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะพอหาได้หรือไม่นะครับ เป้าหมายนะครับ เป้าหมายเดิมเลยนะครับ ทำให้ตัวเองมีเงินเก็บ 756,000 บาทภายใน 15 ปี แต่มีเงื่อนไขว่า ให้ออมแค่เดือนละ 750 บาทเท่านั้น ก็เท่ากับว่าในปีหนึ่งเนี่ยเราออมแค่ปีละ 9,000 บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าเราออมเฉยๆ เก็บเอาไว้เองเนี่ย เป็นเวลา 15 ปีนะครับ ปีละ 9,000 บาทเนี่ยเราก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 130,000 กว่าๆเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งมันก็ห่างไกลจากเป้าหมายมากนะครับ เพราะฉะนั้นจะทำให้มันใกล้เป้าหมายเนี่ยจะต้องไปหาแหล่งการออมที่ได้ผลตอบแทนนะครับ และคำถามก็คือว่า ให้เวลา 15 ปีหรือว่า 180 เดือนเนี่ยจะต้องได้ดอกเบี้ยหรือว่าดอกผลเนี่ยปีละเท่าไหร่จึงจะถึงเป้าหมายนะครับ ลองคิดดูนะครับ ไม่ต้องคิดนานก็ได้ครับ เพราะว่าผมทำตัวเลขออกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คือผลจากการนำดอกผลที่จะเป็นคำตอบนั่นนะครับ ที่จะเฉลยเร็วๆเนี่ยนะครับ มาคำนวณนะครับ ใช้เวลา 15 ปีเนี่ยจะได้ผลตรงนี้เลยครับ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ยากสักหน่อยนะครับ แต่ถ้าเราสามารถหาสถาบันทางการเงินที่ให้ผลตอบแทน 19.68845% ต่อปีได้ เราก็จะสามารถทำได้นะครับ ถ้าเราจะหาสถาบันทางการเงินที่จะให้ ผลตอบแทนขนาดนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่ามันก็จะต้องเป็นการออมหรือว่าการลงทุนที่ค่อนข้างจะมีความเสี่ยงสูง จึงจะให้ผลตอบแทนเท่านี้ได้นะครับ คราวนี้เราลอง กลับมามองดูที่ดอกเบี้ยฝากประจำที่จะพอหาได้ในปัจจุบันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปฝากเดือนละ 750 บาทนะครับ ที่ดอกเบี้ย 3.5% นะครับ หรือบางปีโชคดีหน่อยอาจจะมีบางธนาคารที่ให้ 4% 5% หรือสุดๆเลยคือ 6% นะครับ แต่ถ้ามากกว่านี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันหายากเต็มทีในปัจจุบันนะครับ ถ้า ดอกเบี้ย 3.5% ต่อปีเป็นเวลา 15 ปีเนี่ยก็จะได้เงินออม ทั้งหมดแล้วนะครับ รวมดอกเบี้ยทบต้นทั้งหมดมาบวกกันเนี่ยก็อยู่ที่ 179,739 นะครับ ก็ยังถือว่าห่างไกลเป้าหมายอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ก็ยังถือว่าดีกว่าเอาเงินปล่อยไว้เฉยๆนะครับ นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตาม YouTube Channel HR Comm Arts สามารถกดติดตามกันได้ที่นี่ แล้วกลับมาพบกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ